จริงๆ 1.5 หรือ 1.8 ก็ขับดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับนะเบาะใหม่กริบเลยทุกคนรถวิ่ง 60,000 โลก็จะประมาณนี้นะครับ
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคนกดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึง100,000 sub ไปเลย
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดไปเรื่อยกับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้มาอีกแล้วนะครับสำหรับ HONDA CIVIC 1.5 Turbo RS แต่คันนี้ปี 2017 วิ่งเพียงแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองไปเดี๋ยวเราไปดูทุก detail และรายละเอียดของมันกันว่าคันนี้มีทำสีมีชนกันบ้างหรือเปล่าก่อนที่เราจะไปดูกันเบอร์โทรในด้านล่างนี้ 099-391-9391 แล้ว QR code ไลน์ตรงนี้เลยนะครับทุกคนใครอยากโทรมาก็โทรใครอยาก add ไลน์ก็สแกนมาได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีทำสีมากี่ชิ้นครับ แต่ผมว่านะคาดคะเนจากสายตาก็น่าจะไม่มีทำแหละ147 ไมครอนสีเดิม150 ไมครอนเป๊ะเลยสีเดิม หลังคาไม่มีทำแน่นอน 97.4 ไมครอนสีเดิมๆเลย โอ้165 นะติดทีแรก อ่ะ156 ไมครอนสีเดิมมันต้องแบบ ให้ตรงนี้มันชิดๆนะถ้ามันผมไปจิ้มตรงเหลี่ยมสันพวกนี้มันจะไม่โดน184 ไมครอน สีเดิม190แม่เหมือนทำสีมานะ139 ไมครอนสีเดิม146 ไมครอนสีเดิมจ้ะ สีเดิมทั้งคันแหละ151 ไมครอนสีเดิม มันจะขึ้นประมาณ100กลางๆอย่างเงี้ยทุกคน148 ไมครอนสีเดิมเพราะว่าคันนี้ผมขัดสีเคลือบแก้วไปแล้วมันก็จะมีฟิล์มบางๆที่มันทำให้สีรถมันหนาขึ้นนะครับ146 ไมครอนสีเดิมทั้งคัน ก็ตีว่าสีเดิมทั้งคันนะมันจะมีสะโพกหลังซ้าย เดี๋ยวขอจิ้มดูอีกทีว่าข้องใจ ทำไมมันขึ้นเกือบ200 ไมครอนเลยแต่ว่ามันไม่ถึง200 ไมครอนน่ะ นี่201 ไมครอนเว้ย เนี่ย211 ไมครอนน่าจะทำสีมาแล้วแหละคันนี้195 ไมครอน ถึงข้างบนไหมอ่ะเนี่ย156ข้างบนเนี่ยไม่ได้ทำ ตรงนี้นะ ผมคาดการณ์ว่าตรงนี้ ไม่ได้ทำสีนะสีเดิมเนี่ยทำสีช่วงนี้น่าจะมีเบียดสะโพกมา เบียดมานิดเดียว นี่เห็นปะอ่ะทำสีมา นี่ทำสีมา ใช่ทำสีมาชิ้นเดียว นะถ้าฝาอันเนี้ยเดิม เห็นไหม138 ไมครอนไอเนี่ยเดิม เนี่ย304ไมครอนทำสีมาชิ้นเดียวทั้งคันทำสีมาชิ้นเดียวก็คือตรงนี้แต่ว่าไม่ได้โดนหนักแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าโดนหนักอันนี้ต้องทำด้วยแต่อันนี้ไม่ได้ทำนะครับอันนี้เป็นสีเดิมแค่แบบว่าครูดเบียดมานั่นเองปะเดี๋ยวเราไปดู ใต้ฝาโปร่งคันนี้ดีกว่าว่าไม่ทำสีจริงหรือเปล่าเมื่อกี้เช็คตัวไมครอนสีแล้วน้อยมากไม่ได้ทำสีแล้วแต่ไปดูว่าของเดิมเปล่าไปมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝาโปร่งของ Honda Civic FC คันนี้ดีกว่านะครับว่า จะมีขยับมาบ้างหรือเปล่าโอ้สวยคันนี้กริบเลย ขาดไออะไรนะแผงกันความร้อนนิดนึงเดี๋ยวซื้อมาติดให้นะครับ ก็ตัวนี้ฝาโปร่งเดิมจากโรงงาน นี่เดิมๆเลยนะครับฝาโปร่งเดิมนะ น็อตฝาโปร่งไม่เคยขยับเลยสวยกริบคันนี้ แก้มข้างสวยเลย ฝาโปร่งเดิม หน้าเดิมหมดเลยนะครับนี่เป็นอาร์คอยู่ครบเลยเนี่ย เดิมหมดเลย นี่เดิมๆเลยนี่ใครอยากได้ RS ปี 2017 คันนี้นะครับราคาไม่แรงด้วย เดิมทั้งคันเดี๋ยวขาดแค่ แผงกันความร้อนเดี๋ยวซื้อติดให้นะครับ1,000 กว่าบาทเองของศูนย์เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดู interior ของคันนี้ดีกว่านะครับว่า มีอะไรมาบ้าง อะไรก็ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับใน interior ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลย โอ้คันนี้วิ่งน้อยด้วยวิ่ง 67,755 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่ เห็นไหม วิ่ง 60,000 กว่าโล โอ้ไม่โฟกัส นี่ เห็นไหมนี่ เห็นไหมสวยงาม หน้าจอของ RS จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็มี Cruise Control นี่ Paddle Shift ด้านหลังมีมาให้นะครับนี่ สวยงามกริบเลย ดู <laughs> คันนี้สวยนะวิ่งน้อยด้วย มี soft touch นะครับแดชบอร์ดเป็น soft touch ตัวหน้าจอแน่นอนนะครับเป็น RS ต้องมี Honda Lane Watch อยู่แล้ว แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีกล้องถอย ตัว media ของเขาเนี่ยนะครับก็จะมี ตัว navigation นะครับมีมาให้เรียบร้อยเลยแต่ว่าจริงๆก็ใช้ Google Map ดีกว่านะครับใครอยากได้ก็ใช้เป็นGoogle CarPlay Apple CarPlay ไม่ใช่ Google CarPlay Apple CarPlay อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะ Bluetooth ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่คนชอบ นะแล้วก็แอร์ปรับเป็น Auto Duo ซ้ายขวานะ ที่วางโทรศัพท์ก็สามารถวางโทรศัพท์ไซส์ใหญ่ๆได้อย่าง 14 Pro Max อะไรอย่างเงี้ยก็วางได้เช่นกันนะครับ นี่ เห็นปะ แล้วก็ตัวเกียร์มี PRNDS เบรกโคเบรกมือไฟฟ้าโหมด Econ นะครับแล้วก็ ตัว ที่วางแก้วน้ำมีให้2ช่อง นะนี่ ที่วางแก้วน้ำที่ใส่ของนะครับแล้วก็พอร์ต USB A 1 จุดตรงนี้ ที่พักแขนเป็น soft touch นะครับมี สไลด์ได้แบบนี้ เห็นไหมเดี๋ยวเรามาดู book service กันหน่อย คันนี้ book service อยู่ครบนะทุกคนก็ออกรถวันที่ 24 เดือน 8 ปี 60 ปีนี้ปี 66 ก็ 6 ปีละรถปี 2017 นั่นเอง เข้าศูนย์ทุกระยะนะ เดี๋ยว60,000 โลเนี่ยเขายังไม่ได้เข้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมไปเข้าให้ 60,000 โลนะ ใครดูจากคลิป วิดีโอจาก YouTube นะ ก็เดี๋ยวแถมให้เลยนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะ 1 ครั้งนะครับ จาก Honda เลย นี่ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้จะ นั่งสบายแค่ไหนครับ โอ้ย มาเดี๋ยวเรามานั่งกัน FC นั่งสบายไหมนั่งสบายนะครับทุกคน headroom ไม่ติด legroom เหลือเยอะนะครับ แล้วก็เสา B-pillar ค่อนข้างจะ slope เพื่อเป็น coupe line นิดนึงนะ แอร์มาถึงแต่หลังเหมือนกันแต่ด้านหลังไม่มี port เชื่อมต่ออะไรเลยนะเบาะใหม่กริบเลยทุกคนรถวิ่ง 60,000 โลก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ที่วางแก้วน้ำมีให้ 2 ช่องนุ่มๆ เว้ย นั่งสบายเหมือนกันนะ นั่ง 4 คนนี่โอเคเลยอะไปไหนมาไหนไกลๆยาวๆได้สบายๆเลยไปเดี๋ยวเราไปลอง test drive คันนี้ดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับเอาละทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลอง test drive เจ้า Civic FC 1.5 Turbo ปี 17 คันนี้ดีกว่านะครับ วิ่งน้อยซะด้วย คลิปที่แล้วลงไป 70,000 โลนะตัวนี้ 60,000 โลน้อยกว่าอีกเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าปีนี้ไม่ปีน้อยกว่า ปีนี้ปี 17 อันสีดำปี 18 นี่เดี๋ยวคลิปต่อไปคันนี้เลย เราเจอกัน FK ใครอยากได้ FK นะ หน้า RS แบบนี้นะครับ ขายถูกซะด้วย ว้า โหนิ่ม คันนี้นิ่มกว่าคันเมื่อวานเอ้ยคันคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วมันดูแบบ กระด้างนิดหน่อย แต่ก็ขับสนุกอยู่นะครับ เพราะว่าอันนั้นมันเป็นแบบ ล้อแต่งนะ อันนี้ล้อเดิม ดูอัตราเร่งพอกันเลยดีมาก FC นี่ขับดีทุกคันเลยนะ จริงๆ 1.5 หรือ 1.8 ก็ขับดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าด้วยอัตราเร่งเนี่ยอาจจะสู้ 1.5 ไม่ได้ โอ้โห นี่ เบรกก็ใช้ได้นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของคันนี้ดีกว่านะครับว่า จะเป็นยังไงครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของ RS คันนี้ดีกว่านะครับมาดูยางก่อนนะตัวนี้ดอกเต็มๆนะครับตัวนี้เป็นยาง Bridgestone Turanza นะปี 2022 สัปดาห์ที่ 16ปี 22 ก็รถก็ยางใช้แค่ปีเดียวนะดอกเต็มดอกลึกขนาดนี้แต่ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะไซส์ขอบ 17 เนี่ยนะ215 50 R17 แต่ยางตัวนี้ประมาณราคาประมาณ 4-5,000 บาทนะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ส่วนใหญ่อะตัวนี้มันจะเป็นยางที่ สไตล์ comfort ดีกว่านะเป็นยาง highway terrain สไตล์ comfort นะครับก็จะนุ่มเงียบสบายหน่อยอันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะสำหรับ Bridgestone Turanza ตัวนี้แล้วก็ โช้คเดิมสปริงเดิมนะไม่มีตัดนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมหมดเลยด้านล่างก็สวยงามนะครับนี่แบบนี้ไม่มีสนิมไม่มีขี้เกลือขึ้นเลย ก็จะมีแบบว่ารอย คราบดินคราบอะไรพวกนี้นะทั่วไป เนี่ย มันจะมีรอยคราบดินคราบอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ด้านหน้า บูชปีกนก เดิม นะ ลูกหมากกันโคลงยังดีอยู่นะครับยังไม่แตกไม่รั่วนะถ้าพวกนี้มันแตกรั่วเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้อยู่ละ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันโอเคเลย ไป เดี๋ยวเราไปดูราคาคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะขายเท่าไหร่ครับเอาแล้วทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดของตัว Honda Civic 1.5 Turbo RS ปี 2017 คันนี้ก่อนที่เราจะไปดูราคากันคันนี้นี่เบอร์โทรผมอยู่นี่นะครับ 0993919391 นะครับแล้ว QR code ไลน์ตรงนี้เลยใครอยากจะโทรมาก็โทรมาได้ใครอยากจะไลน์มาก็ add ไลน์กันมาได้นะยก stop ไว้แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR code ไลน์ขึ้นเลยนะครับคันนี้ ปี 2017 ขายเท่าไหร่ขายตามนี้เลยนะทุกคน ดอกเบี้ยจะไม่ใช่ 2.59 แล้วนะดอกเบี้ยจะเป็น 2.79 2.99 และ 3.89 แล้วก็ 4.29 นั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยขายอยู่ที่ 739,000 บาทเท่านั้นถ้าผ่อนยาวๆ84งวดดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.39 เนี่ยก็จะผ่อนอยู่ราวๆประมาณ 13,000 บาทเท่านั้นเองใครที่มีเงินเดือน 2 เท่าของค่างวด 13,000 บาทมีสักเงินเดือนอยู่ 20,000 หน่อยๆ 22,000 23,000 อย่างเงี้ยหรือ 26,000 เงี้ยได้เลยซื้อคันนี้ไปผ่อนได้เลยนะครับก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะ 2.99 2. 3.89 แล้วก็ 4.29 เอ้ย 4.39 เอ้ยตามนี้เลยนะครับแล้วคันนี้ปี 17 แล้วผมมีรับประกันหลังการขาย 1 ปีเต็มๆของเข้าศูนย์ Honda อย่างเดียวด้วยนะไม่ต้องเข้าอู่นะครับเข้าศูนย์ Honda ทั่วประเทศได้เลยส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรก 301 กิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละ 25 บาท ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนผมก็รถสไลด์ส่งให้ได้นะครับกิโลเมตรละ 25 บาทเท่านั้นแต่ว่า 300 กิโลเมตรเนี่ยส่งฟรีก็พวกปริมณฑลจัน ระยองชลบุรีราชบุรีอะไรพวกนี้ส่งฟรีอยู่แล้วนะแล้วก็ ใครอยากจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดก็ได้นะได้ทั้งหมดเลยและใครอยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกมาดูรถที่กรุงเทพผมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้านนะครับทั่วทุก 77 จังหวัดเลยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะแล้วใครที่อยากจะดูรถรุ่นอื่นอยากดู FC รุ่นอื่นๆเข้าเพจนี้ได้เลยนะครับพิมพ์ใน Facebook นะครับเขียนว่าพูดไปเรื่อยก็จะขึ้นเพจนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของผมด้วยแล้วกันนะทุกคนเพราะจะลง reel ลง คลิปสั้นๆเนี่ยไว้ใน เพจ Facebook นี้ด้วยนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน EP หน้าเจอกัน FK ครับไป
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com